แจ็คไอเฟล ฟาดแรง ผู้จัดซีรีส์วายอดีตนักข่าวดังยืมเงินสองล้านแต่จ่ายคืนแค่ แปดหมื่น ก่อนบล็อกหนีทุกทาง เดือดสุด แจ็คไอเฟลนักร้องดังยุค เก้าสิบ ออกมาเปิดโปงแบบไม่ไว้หน้าหลังถูกผู้จัดซีรีส์วายรายหนึ่งซึ่งเคยเป็นนักข่าวบันเทิงชื่อดังยืมเงินไปถึงสองล้านบาทแต่ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมากลับเงียบหายติดต่อไม่ได้มีจ่ายคืนมาเพียงแค่ แปดหมื่น บาท เท่านั้น ที่เจ็บใจคือตอนมาขอยืมเงินถึงขั้นแทบจะกราบขอความเห็นใจพอได้เงินแล้วกลับหายเข้ากลีบเมฆบล็อกทั้งเบอร์โทร เฟซบุ๊ก และเพจทุกช่องทางล่าสุดได้ข่าวว่าเจ้าตัวกำลังเสนอโปรเจกต์ซีรีส์วายให้ช่องใหญ่หลากสีอีกด้วย มึงก็เก่งนะหลอกคนไปทั่วแจ็คโพสต์เดือดพร้อมประกาศชัดว่าหลังจากนี้จะตามล่าแม่มดใครรู้ว่าไอ้เนรคุณคนนี้คือใครทัก inbox มาได้เลยแจ็คเผยว่าให้โอกาสติดต่อกลับมาเป็นปีแต่กลับได้รับความเงียบแทนคำตอบ กูไม่ได้เงินคืนกูจะตามราวีมึงทุกทางแจ็คกล่าวพร้อมประกาศกร้าวจะไม่ยอมให้คนแบบนี้ได้ไปหลอกใครอีกในวงการบันเทิงเพราะคนดีๆที่มีความสามารถควรได้โอกาสไม่ใช่มาพังเพราะเห็บหมาตัวเดียว